นี่คือมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งที่คนไทยรอคอยการเปิดตัวของมันมาครึ่งปีแล้วกับ Yamaha Nmax Turbo เตรียมเปิดตัวในไทยสิ้นเดือนนี้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ Yamaha Nmax รถพรีเมียมสกูตเตอร์จากทางค่ายส้อมเสียงตระกูล Max Series มันได้เปิดตัวยิ่งใหญ่ครั้งแรกในโลกไปเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาในประเทศเพื่อนบ้านของเราอินโดนีเซีย หลักๆครับเขาจะมากับขุมกำลัง สอง แบบให้เลือก แบบแรกก็คือเป็นสเปคเครื่องยนต์แบบเดิมใน nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่จำหน่ายอยู่บ้านเราณขณะนี้ กับอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือเป็นรุ่นท็อปเลยที่พ่วงท้ายว่าเทอร์โบแต่ไม่ได้ใส่หอยโข่งมาจริงๆนะครับ มันมากับระบบ วาย อี ซี วี ที หรือชามไฟฟ้า ซึ่งรถที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้มันคือคลิปที่ผมถ่ายมาจากงาน อี ซี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสี่ เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งคนไทยจะไม่ได้ใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้ แต่แน่นอนครับที่ผมนำมาเสนอเพราะว่ามันเป็นบอดี้เดียวกันกับตัว nmax ใหม่ที่คนไทยจะได้ใช้ พอย้อนกลับมามองที่ประเทศไทย ส่วนตัว MotoRival เรามองว่ามันน่าจะมาทั้งสองขุมกำลัง โดยรุ่นเริ่มต้นเพื่อที่จะทำค่าตัวให้ไม่ข้าม หนึ่งแสน และอีกรุ่นขุมกำลังเทอร์โบก็คาดว่าจะมาทำตลาดในระดับบนเลย เพื่อเอาไว้ดักทางการมาของ All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ สองพันยี่สิบห้า ที่จะเปิดตัวในไทยต้นปีหน้า อย่างไรก็ดีครับสำหรับสเปครายละเอียดตัวรถเนี่ย รวมไปถึงการวิเคราะห์ราคา เราได้เคยทำคลิปไปแล้วก่อนหน้าครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ลิงก์ใน description ทางด้านล่าง เอาเป็นว่าเพื่อนๆคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการมาของ All New nmax ใหม่ คุณคิดว่าจะมาทั้งหมดกี่รุ่นย่อย คิดว่ามันจะมีตัวเลขเริ่มต้นอยู่ที่ระดับไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย ยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ